ครับก็ประสานไปที่กองบัญชาการ สอบสวนกลางนะครับก็ทุกคนให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับก็สอบในส่วนของประเด็นที่มีการแอบอ้างเบื้องสูงครับก็กว่าจะได้กลับเมื่อกี้น้องคณะเล่าให้ฟังว่าถึง3 ทุ่มเนี่ยก็สอบอย่างละเอียดนะครับแล้วก็วันนี้ไม่ได้มีแค่ในส่วนของน้องคณะที่ไปดำเนินการในส่วนนี้นะครับจะมีน้องปามี่ นะครับที่เคยคบหากับไฮโซหมูกรอบท่านนี้ นะครับก็ มีเรื่องราวสตอรี่คล้ายๆกันถูกหลอกในลักษณะคล้ายๆกันแต่สิ่งหนึ่งที่ มันคล้ายกันแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเอามาทำอีกนะก็คือเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยตัวของมันเนี่ยก็มีการแอบอ้างในส่วนของเบื้องสูงนะครับแอบอ้างในลักษณะที่ ปลอมแชทเลย เป็นท่านเลยนะครับ ใช้รูป ใช้รหัส นะเป็นท่านแล้ว เอามาพิมพ์ตอบสนทนาเลย นะน่าตกใจมากนะครับเห็นแล้วก็โหไอ้นี่มันย่ามใจเนอะ ก็เลยว่าวันนี้เนี่ยหลังจากจบโหนนะครับก็เลยให้ทางน้องเนี่ยไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเช่นเดียวกันครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่นะ ก็เข้าส่วนไหนดำเนินการในส่วนนั้นนะครับ ก็มันไม่ใช่แค่วันนี้จบด้วยนะยังมีคนอื่นอีก นะครับที่ เนี่ยประสบเจอเรื่องแบบนี้ แล้วลักษณะเดียวกันอีกยังมีอีกหลายคนครับยังมีอีกหลายคนก็เดี๋ยวเราจะตบเท้าไปไล่ฝังทีละวันทีละวันทีละวันนะครับซึ่งเมื่อกี้อย่างที่ได้คุยกับทางคุณหมอ นะคุณหมอก็คือทาง แฟนที่คบหากันหลายปีแล้วก็ตัวของไฮโซเนี่ย เก๊ตัวเนี้ยก็ยังอยู่กับคุณหมอ นะครับซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัดความสัมพันธ์จะไม่ให้การช่วยเหลือ นะครับก็เดี๋ยวจะติดต่อไปทางคุณหมอด้วยนะครับเพื่อให้ทางคุณหมอเนี่ยเขามาร่วม นะอยู่ในทีมเดียวกันแล้วก็ดำเนินการ นะกับไฮโซเกนี้เพื่อไม่ให้ไปก่อพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้กับคนอื่นอีกนะครับ
ในส่วนของคุณบุ๊คนะคะวันนี้เขามาให้ข้อมูลประมาณไหนบ้างคะ
ขออีกทีนะ อ๋อครับในส่วนของทางคุณกุ๊กเนี่ยเขาก็เล่าว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ เคยเจอผู้ชายคนนี้นะครับซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยก็มีการแอบอ้างต่างๆนานาเหมือนกันนะครับ ก็เขาเล่าให้เป็นวิทยาทาน นะเป็นการแชร์ข้อมูล เพื่อไม่ให้ใครเนี่ยนะไปตกเป็นเหยื่ออีกนะครับ
เขามาเป็นที่ร้านเป็นลูกค้าที่ร้านค่ะมากับกลุ่มน้องๆที่เรารู้จัก ค่ะ
แล้วเขามาจีบเรายัง
ก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้มาจีบนะคะคือหมายถึงว่ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็มาสร้างความสนิทสนม แล้วก็เริ่มพอเขาเลิกกับแฟนแล้วเขาก็เหมือนกับว่าสร้างความน่าเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยความสงสาร ก็ดูแลตอนแรกเราก็ดูแลเหมือนน้องคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลไปแล้วก็เริ่มแทรกซึมเข้ามา ค่ะ
เขามีคารมที่ดีไหมคะจนเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแบบไว้เนื้อเชื่อใจ
เขา ก็ดีนะคารมณ์ดีนะคะแต่เขาจะเป็นประเภทแบบ Take care อะไรอย่างเงี้ยเอาอกเอาใจ take care ซึ่งแบบ ผู้ชายปกติทั่วไปบางทีเขาไม่ได้เป็นอย่างงี้ไงเขาจะแบบใส่ใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันนานไหมคะกว่าจะคบหากัน
ก็หลายเดือนอยู่ค่ะ
แล้วคบกันมาเท่าไหร่
เกือบปีค่ะ
แล้วที่ผ่านมาเขามีพฤติกรรมแบบโอ้อวดหรือรู้จักคนใหญ่คนโตนักการเมืองอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ตลอดค่ะ
ยังไงบ้างอย่างเช่นไปอยู่
เขาจะ เหมือนกับว่าจะเอาแชตมาให้ดูหรือว่าทำแกล้งเป็นรับโทรศัพท์หรือว่าคุยให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแบบพีคๆยังไงบ้างคะ
<chuckles> หลายเรื่อง
เอา
อ่ายกตัวอย่างเอาคุยคนเดียวก่อน
ยกตัวอย่างหน่อยค่ะ
อ๋อที่คุยคนเดียวก็คือไปจับได้ว่าเขาอะใช้ fake call ตั้งเวลาโทรเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปคุยคนเดียวแต่นี่จับได้เพราะว่าไปใช้แอปแบบ บันทึกเสียงไว้เวลาสายสนทนาก็เลยไปเปิดฟังก็ปรากฏว่าคุยคนเดียว อันนี้เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งค่ะที่ทำให้รู้ว่าเขาหลอกลวง
แล้วปลายสายนี่เขาชอบแอบอ้างเป็นใครบ้างคะ คุยกับใครบ้างใหญ่โตขนาดนี้เบื้องบนเบื้องสูงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆผอโรงเรียนแล้วก็ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเลยค่ะ
อืม
ตอนที่คุยเนี่ยลักษณะเหมือนเขาคุยกันเรื่องอะไรคะเรื่องเงินหรือว่าเรื่องของตำแหน่งหรือว่าเรื่องของสัพเพเหระทั่วไป
ทุกอย่างเลยค่ะทั้งเรื่องเงินเรื่องตำแหน่งเรื่องงานเรื่องอะไรหลายๆมันคือมันวันๆหนึ่งเขาโกหกเยอะมากอะค่ะทั้งวันน่ะค่ะ
อืม
ก็เลยมีหลายเรื่องมาก
อืม
แล้วเรามาจับได้ตอนไหนคะเนี่ยว่า
อืม
คือ
แบบเขาแปลกๆแล้ว
แปลกๆก็คือเริ่มจากเรื่องแบบซื้อบ้านแล้วไม่ให้เข้าไปดูเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าไม่อยู่ไปอยู่ไม่ได้สักที คือนานแล้ว renovate ไม่เสร็จต่อเติมไม่เสร็จสักทีอะไรเราก็เริ่มเอะใจพอเขา คือเลื่อนการเข้าบ้านใหม่เนี่ยหลายรอบเราก็เริ่มเอะใจแล้วก็เริ่มเก็บข้อมูลมาตลอด เก็บหาหลักฐานหาอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถ้าไม่จับได้ตรงๆไม่มีหลักฐานเขาจะไม่ยอมรับนี่ขนาดมีหลักฐานเขายังไม่ยอมรับเลยค่ะ
ตอนนั้นมูลค่าบ้านที่เขาบอกว่าเขาจะซื้อให้นี่ประมาณเท่าไหร่
เขาจะซื้อ3หลังนะหลังหนึ่งก็หลายล้านอยู่อะค่ะ
มันเริ่มเอะใจนี่คือช่วงที่คบกันไปแล้วประมาณกี่เดือนคะ
ก็ น่าจะประมาณ6 5-6 เดือน เพราะว่ามันเลยกำหนดที่เขาบอกเราหลายๆครั้งแล้วไงมันเลยกำหนดมันหลายๆอย่างด้วยค่ะ
แล้วมีรถนำขบวนหรือมีแบบ
ตอนนั้นยังไม่มีนะคะเพราะว่าเขาเหมือนเขายังเด็กอยู่แล้วเขาก็ยังไม่มีแหล่งเงินน่ะที่เขาไปดึงมาได้แต่ตอนนี้คือเขาพอเขามีแหล่งเงินที่เขาไปดึงมาได้เขาก็ ใช้ตรงนี้มาทำโปรไฟล์ให้สาวๆคนอื่นเห็น
อ๋อแสดงว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีใส่ชุดสีขาวข้าราชการใดๆใช่ไหม
ยังค่ะ
แล้วมีช่วงหนึ่งที่เราย้ายไปอยู่บ้านญาติเขาด้วย
มีค่ะ
เล่าเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟัง
ก็คือเป็นที่เขาผลัดเราเรื่อยๆจนถึงณวินาทีสุดท้ายที่เขาจะเอาตึกคืน ที่เราจะเข้าบ้านใหม่ไม่ได้พอเขามาบอกวินาทีสุดท้ายปุ๊บ เจ้าของตึกเขาก็เลยต้องให้เราออกมาเขาก็เลยแบบเหมือนต้อง
อืม
move เราไปไว้ตรงนั้นก่อนเพราะมันฉุกเฉิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปอยู่ได้สักพักนึง
แล้วในกรณีของการแอบอ้างเบื้องสูงมันเป็นไงบ้าง
ก็เขาจะใช้ LINE ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขามีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่ปลอมเป็น LINE ท่าน มาคุยกับเราเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยสั่งเราให้ทำอะไรอย่างเวลาเราไปข้างนอกเนี่ยอย่าไปทำตัวไม่เหมาะสมนะไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเขาปลอมมาเลยอะ
ตอนนั้นมันดูเหมือนจริงมากไหม
มันก็เหมือนอยู่นะคะเพราะมันมีข้อมูลด้านอื่นด้วยเขาจะใช้เป็นอีเมลเป็นรหัสเป็นอะไรมาด้วยอะมันไม่ใช่แค่ในไลน์อย่างเดียวแล้วเขาก็คุยเนี่ยตอนแรกที่ยังไม่รู้ว่าเขาคุย fake call ไง
แล้วเมื่อไหร่ที่เราเริ่มมาจับโป๊ะได้ล่ะครับ
คือมันทีละเล็กละน้อยค่ะจำไม่ได้หรอกค่ะ8 ปีแล้วเนาะ <chuckles>
ตอนนั้นที่ปลอมไลน์เป็นเบื้องบนนี่คือเนียนเลยไหมคะเชื่อเลยเหรอพี่เชื่อไหมคะ
ก็เนียนเพราะว่าเขาเป็นคนที่จริงๆแหละถ้าเขาใช้ความรู้เขาอะในทางที่มันดีเขาก็จะดีนะคะแต่อันเนี้ยเขาคือเขามีคำพูดนะเขาจะใช้ประโยคที่มันแบบ เหมือนแบบที่เขาใช้กันนะคะอย่างนั้นน่ะ
ใช้คำพูดเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ใช่ใช่ เขาจะใช้คำพูดแบบเหมือนระดับนั้นอะคุยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเคยเปย์อะไรให้พี่แบบ
เปย์มันไม่เปย์อะค่ะมันเอาเงินเราไปแปลงแล้วมันมาเปย์เรา <chuckles>
ยังไงมั่งคะที่ปั๊มนี่
ช่วงที่มีปัญหากันเรื่องทรัพย์สินเนี่ยพี่ตอนนั้นคือเขาเอาของอะไรเราไปบ้าง
ก็ทยอยไปทีละอย่างสองอย่างเริ่มเป็นทองพอทองหมดแล้วก็เป็นโทรศัพท์ พออยากได้แท็บเล็ตเราไปใช้ก็บอกว่าโทรศัพท์หาย ก็ยืมมาก่อนต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยพอเอาแท็บเล็ตไปปุ๊บ ไม่นานที่เราต้องใช้เงินแล้วแล้วเขาบอกเหมือนเขาหาไม่ได้อะ ตามสัญญาเขาก็มาหลอกเอาแท็บเล็ตเราไปขายแล้วก็เอาเงินกลับมาให้เราบอกอ่ะเนี่ยได้มาแล้ว แล้วพอหลังๆเราก็ถามว่าแท็บเล็ตเราไปไหนอ๋อทำงานอยู่เขา reset ระบบอยู่อะไรเงี้ย แต่ระหว่างทางอ่ะเราก็ จับคือเราหาหลักฐาน มาเรื่อยๆเพราะว่าผสมผสานกันทีละเล็กละน้อยเลยที่เราพอจะทำได้เราก็ทำ
แล้ววินาทีที่พอจับทุกอย่างรวบรวมหลักฐานได้แล้วบอกเลิกเขาหรือว่ายังไง
ก่อนหน้านั้นก็คือใช่ค่ะก็คือไม่ให้เข้ามาหาไม่อะไรเขาก็พยายามอยู่นะคะ
เขายังพยายามเข้าหาเราอยู่
อืม ใช่ๆดึกๆมาก็แบบมีรอยเลือดที่หน้ามามีเนี่ยไปโดนข้างบนเขาทำมาเนี่ยเพราะว่าเราอ่ะจะออกห่างจากเขาอะไรเงี้ยแต่เราไม่สนใจเราก็บอกว่าถ้าไม่ออกไปคือเราใจแข็งแล้วเราไม่อยากอยู่ในวังวนนั้นแล้ว
อืม อืมกล้าอ้างอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็โทรเรียกตำรวจเลยแล้วพอมันได้ยินว่าเราโทรเรียกตำรวจเขาก็ไป
มีรอยเลือดพี่รอยเลือดจริงไหมอะ
ไม่รู้ค่ะเพราะไม่ได้ออกไปดูอยู่นอกรั้ว ขู่ฆ่าตัวตายหลายครั้งแล้วค่ะ เอาส่งรูปมาให้ดูว่าเอามีดมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มาแล้วก็เหมือนจะแบบเราจะออกไปข้างนอกไม่ให้ไปอะไรเงี้ย เขาก็ส่งมีดมาเนี่ยจะแทงหัวใจเราก็บอกแทงเลย แล้วเราก็เอาสิเอาสิแทงมันก็เอามือเอามีดออกจากตัวอย่างเงี้ยแล้วก็เฟี้ยงทิ้ง
อืม
แล้วเราก็ออกไป
แสดงว่า
เราได้ไปสืบไหมคะว่าพื้นเพจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ไหนพ่อแม่เขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องฆ่าตัวตายเป็นมุกที่เกิดขึ้น
ก็คนกรุงเทพธรรมดานี่แหละค่ะ <chuckles> เพราะบ้านเขาไม่ได้มีอะไร
พี่มองค่ะ
ตอนที่ไปอยู่บ้านญาติเขาอะเขาก็บอกว่าบ้านเขาจริงๆอีกหลังหนึ่งอีกซอยหนึ่งหลังใหญ่กว่านี้ ซ่อมแซมอยู่ก็เลยต้องมารวมกันอยู่ตรงนี้เพราะบ้านอยู่ไม่ได้ อืม
พี่มองไงคะว่าจนถึงทุกวันเนี้ยเขาก็ยังเอามุกเดิมๆเรื่องแบบฆ่าคิดสั้นฆ่าตัวตายมา
ก็ ก็ ก็เขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแต่ตอนนี้มัน advance ขึ้นเพราะว่าตอนนั้นเขายังเด็กอยู่ประสบการณ์อะไรมันยังน้อยอยู่พอตอนนี้มีเงินมีอะไรเข้ามาที่เขาไปสูบมาจากคนอื่นได้อะ เขาก็มีในการสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาให้มันเยอะกว่าเดิมสร้างเรื่องให้มันเยอะกว่าเดิม จริงๆพล็อตเรื่องเดิมๆเลยค่ะ
แสดงว่าจริงแต่จริงๆเขาคงไม่กล้า แต่ว่าเป็นมุกแสดง
เป็นมุกไปไงคะซื้อเวลาที่โดดคนมันจะโดดไม่โดด 5-6 ชั้นนู้นค่ะมันจะโดดทำไม3ชั้นล่ะคะ
พี่เคยคิดไหมว่าตั้งแต่ที่เขาหลอกพี่ตอนรอบนั้นอาจจะมาถึงแบบเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ในวัน
คิด ต้องมีสักวันที่เขาต้องโดนจับ แต่เราเป็นคนตัวเล็กๆไงเราพูดออกมามันไม่ดัง พอต้องขอบคุณคุณคณะด้วยค่ะ ที่ออกมาพูดแล้วทำให้เราอะสิ่งที่เราเก็บไว้อะหลักฐานที่เราเก็บมา8 ปีสิ่งที่เราแบบ คืออยากจะเห็นวันนี้ เราก็ได้เห็นแล้วเราก็เลยออกมาสนับสนุนเขาเพราะว่าจังหวะนั้นที่ วันที่เขาโดดอะเขาออกมาปฏิเสธไง ไม่ใช่นะไม่ใช่พอคุณไม่ใช่คุณ
เขาบอกว่าอะไรนะแต่งเรื่อง
แต่งเรื่องมาโดนแบล็กเมลอะไรอย่างเงี้ย
แบล็กเมล
เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้องมาทำให้หลักฐานมันแน่นขึ้นเพราะไม่งั้นนะมันก็จะแถไปอีกอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้ โดนจับไปไม่เท่าไหร่เดี๋ยวออกมาทำอีกเพราะเดี๋ยวอนาคตอาจจะเป็นลูกหลานเราก็ได้ที่มาโดนแบบนี้
พี่ปั๊มนี่อยากจะบอกอะไรถึงคุณไฮโซคนนี้บ้างคะณวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
อ๋อสมควรแล้วค่ะ สมควรที่เป็นแบบนี้แล้วก็รอวันนี้จะไม่เคยคิดเลยว่าอ๋อมันคงจะดีขึ้นไม่เคยมีความคิดเลยค่ะ คิดว่าต้องมีวันนี้ที่เขาโดนจับที่เขาต้องแบบ เนี่ยได้รับผลกรรมที่เขาทำ
สงสารไฮโซ
ไม่เลยค่ะทำตัวเองทั้งนั้น
ฝังหุ่นมา8 ปีนะ
ใช่ค่ะเก็บไว้ มานานมากจะลบหลายรอบแล้วนะคะหลักฐานเนี่ย
ในส่วนคดีที่เราไปแจ้งไว้ที่สน.บางเขนเนี่ยมันผ่านมาเกือบ8 ปีแล้วเรายังคิดว่าเราจะดำเนินคดีต่ออยู่ไหม
ถ้าทำได้ก็ทำค่ะ
โอเคนะครับผมก็ประสานทางท่านผู้กำกับที่สน.บางเขนแล้วนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้10 โมงนะครับเดี๋ยวจะพาน้องไปที่สน.บางเขนด้วย นะครับไปต่อครับฝังรายวันเช้ากลางวันเย็น ตอนนี้รวมๆเนี่ยก็มีทั้งผู้เสียหายและคนที่จากแชร์เรื่องราวเนี่ยมีเป็น10 คนนะครับ ที่ทักมาที่ผมเนี่ยยังมีที่น้องคะน้าอีก
ใช่ค่ะ
นะครับยังมีที่ทางโหนอีกเยอะมากนะครับคือมันเยอะมากๆจริงๆไม่น่าเชื่อว่ามันใช้ชีวิตอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ได้เนี่ย โดยที่ไม่มีใครทำอะไรได้เลยเนี่ย มันมาอยู่ได้ยังไงนะครับมันแปลกมาก นะแล้ววันนี้เอาให้ดูนะครับ1 วันบินเลยเห็นนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยก็ไปรับตัวแล้วนะครับแต่ยังไม่จบนะครับทำอะไรของเก่าเนี่ยมันตามมาดูนี่8 ปี ยังตามมาถึงทุกวันนี้นะครับทำอะไรไว้ต้องรับผลทั้งหมดนะครับ